เอาละค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับ Aylyne-Meaw Channel นะคะ เอาละค่ะ หลังจากที่วันนั้นงมงวยกับรหัสลับนะ ที่หน้าร้านที่เขาน็อกไปนะ แล้วคนนี้เขาบ่นว่าขายแบตเสื่อมให้พ่อค้าลวงโลก ตอนนี้เขาทำเป็นไม่ดีนี่ฉันบ่นเลยเขา ถ้าไม่ได้พ่อสคสชเขาได้กลายเป็นเศษเหล็กแน่ ทำเป็นแบบปิดสวิตช์ตัวเองนะ หรือแบตหมดจริง แล้วมันก็มี เนี่ยเราเดินซนไปเจอสิ่งนี้ใช่ไหม ให้ใส่รหัสตัวเลข ด้วยความที่เราเป็นคนซื่อ เราก็ แปลตรงตัวเลย 2458 แล้วก็งงว่า edoC คืออะไร อ่านโค้ดนะคะ อ่านจากหลังมาหน้า ตัวเห็นไหมตัว C ตัวใหญ่ CODE แปลว่าโค้ด แสดงว่ามันต้องอ่านจากหลังมาหน้า <laughs> คือแค่เนี้ยเองอะ แค่เนี้ยเองอะ แต่แบบไอรีนลืม สรุปคืออ่านจากหลังมาหน้าก็ต้องเป็น 8542 8542 เห็นไหม 8542 มา 8 5 4 2 เราก็จะได้เข็มขัดน้องแมวมา เข็มขัดแมวเหมียวมา โอเค แค่นี้แหละ ไม่มีอะไรนะ เข็มขัด เข็มกระดัดน้องแมว แล้วก็ปล่อยให้คนนี้เขาโมโหต่อไปนะ น้องได้เข็มกัดมา เข็มกัดอยู่ไหน อันนี้เข็มกัด เข็มกัดคนนอก เอาเข็มกัดน้องแมว อันแล้วก็ข้างบนก็เข็มกัดนักดนตรี โอเคค่ะ ก็นะ <laughs> วันนี้มานำเสนอแค่นี้แหละ จากสิ่งที่น้องไอรินพลาดไปนะคะ น้องไอริน โอเคค่ะ ถ้าไงถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะคะ หลายๆคนเขาอาจจะรู้อยู่แล้วแหละ แต่ไอรินบ่รู้ โอ้โห ว่าเล่นเป็น เกมนี้บ่เป็น ทำไมเขาต้องมองหน้า น้องต้องมองหน้าคนอื่นเขาตลอดนะคะ ก็ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ Aylyne-Meaw ด้วยนะคะ โอ้โห มันไม่มี save ระหว่างทางนะ ต้องไปเล่นใหม่ตั้งแต่แรกเลยอะ โอเคค่ะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ part หน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ คลิปสั้นๆ สั้นมากๆ สั้นสุดสั้น บ๊ายบายค่ะ